สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ จันทร์สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เก้าโมงสามสิบนาทีครับ ChatGPT ก็ กำลังแรงนะครับ ในประเทศไทยของเรา ก็เป็น ระบบ เอ ไอ Artificial Intelligence นะครับ ปัญญาประดิษฐ์ที่จะเข้ามา แทนที่การค้นหาข้อมูล แบบเก่าๆ Google ผมได้ทดสอบเรื่องของ ChatGPT กับการเมือง นะครับ โดยเขียนลงไปว่าให้ write bad thing of ประยุทธ์ จันทร์โอชา Dictator of Thailand ระบบจะออกมาทางด้านซ้ายนะครับ บอกว่า bad side of ประยุทธ์ บอกประยุทธ์ จันทร์โอชา has former prime minister นะครับ ก็ได้เผชิญกลุ่มต่างๆ ในระหว่างที่เขาเป็น อยู่ในตำแหน่งนะครับ ก็มีอะไรบ้างล่ะ ก็ ประชาธิปไตยที่ไม่มั่นคงนี่นะครับ ผมจะสรุปสรุปไปเลยนะครับ เนี่ยไม่มี สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ละเมิดสิทธิมนุษยชน ใช้กฎหมายหมิ่นพระกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะเนี่ย มีการคอร์รัปชันเยอะนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ มีแต่ความยากลำบากภายใต้ประยุทธ์แล้วประยุทธ์ leadership เนี่ยนะครับ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจน้อย ช้านะครับ แล้วก็ high levels of debt นะครับ ก็ เรียกว่า หนี้สูงอ่ะหนี้สาธารณะสูงนะครับ อันนี้ออกเสียงยังไง authoritarianism นะครับ ก็คือเป็นพวกเผด็จการนะ เป็นเผด็จการในปกครองแบบเผด็จการนะครับ เรียกว่าเหมือนกับ ใช้กฎของทหารเนี่ยมาบริหารประเทศนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ก็คือกฎของเผด็จการเนี่ย ในการบริหารประเทศ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ChatGPT เนี่ย ได้พิมพ์ ได้สรุปผลออกมาตามที่ผมให้เขียนเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าเขียนความเลวของประยุทธ์นะ เป็นภาษาไทยนะครับ ประยุทธ์ จันทร์โอชา เลขาธิการเมื่อก่อนแห่งประเทศไทยรับการวิจารณ์จากกลุ่มต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง ขาดเสถียรภาพ ประชาธิปไตย รัฐบาลประยุทธ์ถูกบังคับกล่าวหาบัญชาการรับ ประชาธิปไตยบังคับปิดปากในยุคข่าวสาร ก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ปฏิบัติต่อผู้ประท้วง นี่ครับ